สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Sunover Gamer วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับผม Pocket Edition นะครับผมโอเค อยู่กับ map Survival Lucky Block นะครับ ครับผม ไม่ได้มาเล่นนานแล้วเนี่ยโอ้โกโก้ใหญ่ละ เก็บ แบบผมปานกลางพอครับ เยอะขนาดนั้น มันเนี่ยจะเป็นของ MT I Enchant นะ ผมเดาอะ ยังไงเนาะ เก็บเล็กแป๊บ ลาพีส จังไงเนาะเอาแบบต่อคนหนึ่งบนไหม เดี๋ยวผมจะหาบันไดอยู่ หาก็ต้นไม้ไปปลูกดีกว่า ให้เยอะหน่อย ต้นไม้ไปปลูกดีกว่านะครับ ตุ้งตุ้ง โบนมิลไม่ติด เดี๋ยวสอง ไม่ใหญ่ โอเค โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้ตก เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อครับฐานอะ โอเคไหนละตรงไหนละโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทองมาดิ เอ็มมอลอนเอามาทำอะไรครับ ทองพังเร็วๆ ขุดไล่เก็บไม้ก่อน จะเอา คุณไปเอนชาร์จของ ลงมา พังเบย ไอ้เหี้ยพูดยังไงก็ไม่ทนนะครับผมเอาเหี้ยนี่มาใช้นี่ไม่ทนโอ้ไดมอนด์อย่าเพิ่ง มันกระตุกครับ โอ้ขออภัยครับกระตุกมาก จะตายแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งขุดก่อน ทิ้งก่อนทิ้งก่อน จะเจอต้นมาปลูก ทีเดี๋ยวหาต้นไม้ไปเก็บก่อน เคบิชปลูกได้แต่ต้นนี้ใช่ไหม จังเกอร์เนี่ยใช่ไหม น่าจะใช่นะครับปลูกได้แต่ต้นนี้อย่างเดียว โอเค ขุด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  เราทำขยายที่ปลูกโกโก้ นะตอนนี้ ขุดกันขุดเอาไป เดี๋ยวมึงดับใบนี่ไปละดับต้นนี่ไปละไปละ โอเค11อันปลูกได้เยอะอยู่ ปลูกได้เยอะ นะครับ ตกลงไปนึงก็ไม่รอดเนี่ย ปลูกเลยครับ7 7 7 7 7 7 7 7 7 7 7เนี่ยแค่นี้แก เดี๋ยวจะหาแมปอื่นมาเล่นต่ออีกนะครับผม โอเค แคคตัสยังไปทำอะไร รู้ ครับเป็นสติ๊กให้หมดเลย เก็บแป๊บเก็บแป๊บ เก็บแป๊บเก็บแป๊บ เริ่มออกแล้วเว้ยเริ่มออกแล้วเว้ย ดาบกูละ โอ้แหลกครับ ขอแอปแหลกมากโอ้ เดี๋ยว แหลกมากก็ออกไป โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ที่เกิดมันตัวนี้ ขึ้นไม่ได้ ตายแน่กูตายแน่ ตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ ตายนี่กูปิดคลิปแล้วเว้ยอย่าตะ พูดผิดครับ โอ้โหเดี๋ยวเก็บ อย่าเพิ่ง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  โอ้ผมเบื่อผีครับตอนมันเกิดนะมันเกิดโคตรเยอะครับผมพอมันไม่เกิดมันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ฮะแต่พอมันเกิดเนี่ยมันเกิดถลุมผมครั้งเดียว เยอะมากครับมันมาลุมอะ ผมยังเบื่ออย่างตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อน โอเค หิน โอเคแค่นี้เดี๋ยวปีนก่อน ขออนุญาตปิดผีเลยนะครับผม นะครับผมเล่นสกายวอลเยอะเลยทำแบบนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวกูมาทำลายเยี่ยนก่อน เจาะเลยครับรีบเจาะเลยรีบเจาะเลยรีบเจาะเลยโอเค โอเคนะครับก็สำหรับนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย